สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel ครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือบั๊กนะครับ อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 19 นะครับ กันยายน 2568 ครับ วันนี้จะมีธุระข้ามไปเยี่ยมญาตินะครับ เราจะข้ามแดนที่จุดผ่านแดนแห่งนี้ครับ จุดผ่านแดนถาวรท่าเรือบั๊กนะครับ บ้านหัวเวียงนะครับ ตอนนี้ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วครับ ที่ซื้อจากข้างบนนี่นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะข้ามโขงกันนะครับ เพื่อไปยังเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วครับ สำหรับการข้ามเรือแห่งนี้ก็ง่ายครับ สะดวกสบายนะครับ วันนี้เราจะข้ามเรือด้วยเรือจากฝั่งไทยครับ วันนี้ก็มีผู้โดยสารที่จะร่วมเดินทางไปด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ตามกันไปครับ ก็เพื่อชมบรรยากาศในการข้ามโขงนะครับ ที่ท่าเรือบั๊ก อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายครับ ก็วันนี้พี่น้องจากฝั่ง สปป.ลาวครับ ก็ข้ามมาซื้อข้าวซื้อของจำนวนมากครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ ในตัวอำเภอเชียงของของเราก็จะมีตลาดนัดนะครับ วันนี้ก็จะมีพี่น้องทางฝั่งโน้นนะครับ ข้ามมาซื้อข้าวซื้อของ มาหาหมอบ้างนะครับ มาคลินิกบ้าง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ สภาพทั่วไปของจุดผ่านแดนถาวรท่าเรือบั๊ก ในวันศุกร์ที่ 19 กันยายนครับ นี่ก็เป็นสภาพโดยทั่วไปครับ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือข้ามฟากครับ แป๊บเดียวนะครับ ก็คงจะใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีในการข้ามด่านแห่งนี้ครับ ครับ สำหรับจุดผ่านแดนถาวรแห่งนี้นะครับ เราก็จะใช้เอกสารในการข้ามแดนนั้นก็ใช้เพียง border pass เท่านั้นนะครับ แล้วก็การข้ามแดนแห่งนี้นะครับ ก็สามารถข้ามได้นะครับ เฉพาะคนไทยและคนลาวเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับคนที่มีพาสปอร์ตนะครับ ก็จะต้องไปข้ามแดนที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 นะครับ ซึ่งก็ห่างจากจุดแห่งนี้นะครับ ไปทางตอนใต้ของตัวเมืองเชียงของอีกประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในยามเช้านะครับ ของวันที่ 19 นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศริมฝั่งโขงนะครับ ก็เรานั่งเรือจากท่าเรือบั๊กนะ เพื่อที่จะข้ามไปยังฝั่งตัวเมืองห้วยทรายนะครับ ที่ท่าเรือขอนแก้วที่เราเห็นลิบๆ อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก็จะใช้เวลาในการข้ามแดนไม่มากนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ บริเวณลานผ้าทอครับ ตอนนี้ก็มีการปรับปรุงนะครับ ระเบียงโขงนะครับ โดยกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ กำลังปรับเป็นระเบียงโขง จุดชมวิวนะครับ จุดเช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอเชียงของครับ ก็เรือที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้ของเรานะครับ ก็เป็นเรือขนส่งสินค้านะครับ ที่มาจากฝั่งไทยนะครับ เป็นเรือจากท่าวัดหลวงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีการขนข้าวขนของนะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับนะ ที่ซื้อมาจากฝั่งไทยนะครับ วันนี้ที่เชียงของเรามีตลาดนัดด้วยครับ เมืองที่อยู่ตรงข้ามนั้นนะครับ ก็เป็นเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับ ก็ถือเป็นเมืองเอกของแขวงบ่อแก้วเลยทีเดียวนะครับ ก็เมื่อก่อนนั้นนะครับ เมืองห้วยทรายเนี่ยนะครับ มีการขุดพลอยนะครับ ทางฝั่งพี่น้อง สปป.ลาวนั้นจะเรียกพลอยว่าแก้ว แล้วก็มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่าบ้านบ่อแก้ว ตอนผมเป็นเด็กๆนั้นนะครับ ก็มีการขุดพลอยมากพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะพลอยไพลินนะครับ ที่มีชื่อเสียงของแขวงบ่อแก้ว แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของบ่อแก้วด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ ชื่อของแขวงแห่งนี้ก็ได้รับสมญานามว่าเป็นพลอยไพลินนะครับ ของเมืองลาวนะครับ จึงมีชื่อว่าแขวงบ่อแก้วครับ ครับ เดี๋ยวเราอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะข้ามโขงแล้วก็จะไปถึงที่จุดหมายปลายทางนะครับ ในช่วงนี้ท่านก็ชมบรรยากาศนะครับ สองฝั่งโขงนะครับ ในช่วงนี้น้ำก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ ครับ ในการข้ามแดนแห่งนี้ก็ไม่ยากนะครับ ที่ผมบอกแต่แรกแล้วนะครับ ว่าเราใช้เอกสารการผ่านแดนนั้นนะครับ เป็นเพียง border pass เท่านั้นนะครับ เราสามารถไปทำได้ ณ ที่ว่าการอำเภอนะครับ ค่าธรรมเนียมของเอกสารครับ ก็คนละ 30 บาทนะครับ ค่าเรือก็คนละ 50 บาทนะครับ ไป 50 กลับมา 50 นะครับ วันนี้เราต้องอาศัยเรือจากฝั่งไทยนะครับ แต่ว่าเวลาเราข้ามมาก็จะใช้เรือจากฝั่งลาว ถ้าเรามีเงินกีบลาวนะครับ ก็จะตกอยู่คนละ 40 พันนะครับ ในการที่เป็นค่าโดยสารนะครับ ถ้าหากว่าเรามีเงินไทยก็สามารถจ่ายเป็นเงินไทยได้นะครับ ก็อาคารที่อยู่ด้านบนนั้นก็จะเป็นที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองของฝั่งห้วยทรายนะครับ ซึ่งด่านแห่งนี้เป็นด่านท้องถิ่นนะครับ มีชื่อเป็นทางการว่าด่านท้องถิ่นเมืองห้วยทรายนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ของริมฝั่งโขงนะครับ ที่เราเห็นเรือจอดเรียงราย นี่ก็เป็นเรือโดยสารนะครับ ส่วนเรือที่ท่านเห็นจอดอีกด้านหนึ่งของตัวท่าเรือนะครับ นั่นก็จะเป็นเรือช้านะครับ ที่จะเดินทางไปยังเมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบางครับ ครับ เราใช้เวลาในการข้ามด่านไม่ถึง 5 นาทีนะครับ ก็จะถึงด่านเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ด่านแห่งนี้นะครับ ก็หลังจากที่เรามาถึงแล้วเราจะต้องไปทำพิธีการเข้าเมืองที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองที่อยู่ด้านบนครับ แล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมค่าเหยียบแผ่นดินอีกคนละ 50 บาทนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะไปท่องเที่ยวนะครับ สถานที่ต่างๆ ที่เมืองห้วยทรายได้นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ที่นำมากับเรือวันนี้นะครับ ก็วันนี้วันศุกร์ ที่เชียงของของเราก็จะมีตลาดนัด เรือที่ท่านเห็นด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นเรือเดินทางไปยังเมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบางนะครับ ก็จะมีทั้งเรือโดยสารธรรมดา แล้วก็ Luxury Cruise Boat ที่จอดที่เราเห็นชัดนี้ก็คือเป็นเรือของแม่โขงเลเวอร์นะครับ ซึ่งก็จะใช้ในการเดินทางไปยังเมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบางนะครับ ก็จะใช้เวลาในการเดินทางจากจุดนี้ไปนะครับ 2 วันกับ 1 คืนนะครับ ซึ่งก็ใครที่ชื่นชอบในการเดินทางแบบแบ็คแพคเกอร์ก็ไปครับ เมืองหลวงพระบางหรือเมืองมรดกโลกครับ ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเมืองห้วยทรายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำพิธีการเข้าเมืองนะครับ ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองครับ
ครับ นี่ก็จะเป็นอาคารที่ทำการสำหรับด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ที่ทำการของเรือช้านะครับ ที่จะไปหลวงพระบางนะครับ ซึ่งก็จะอยู่จุดหรือว่าอาคารเดียวกันทั้งหมดนะครับ จากจุดนี้นะครับเราสามารถมองเห็นบรรยากาศการข้ามแดนนะครับ การขนส่งสินค้านะครับ ต่างๆ ที่อยู่ในบริเวณท่าเรือขอนแก้วนะครับ ซึ่งหากเราข้ามมาจากฝั่งไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องมาทำพิธีการเข้าเมืองนะครับ ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองแห่งนี้นะครับ เราก็จะจ่ายค่าธรรมเนียมในการค่าเหยียบแผ่นดินอีกคนละ 50 บาทนะครับ จากนั้นเราก็จะจัดการหารถตุ๊กๆ ต่อไป ครับ นี่ก็จะเป็นรถโดยสารนะครับ หรือรถสองแถว หรือรถตุ๊กๆ นะครับ ที่ก็จอดอยู่บริเวณท่าด่านแห่งนี้นะครับ ก็จะอำนวยความสะดวกให้กับพวกเรานะครับ ในการเดินทางไปยังตัวเมืองห้วยทรายนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวก็จะพาท่านนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ตัวเมืองของเมืองห้วยทรายว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ตามกันไปเลยครับ ครับ นี่ก็จะเป็นสภาพบรรยากาศของถนนหนทางนะครับ สภาพบ้านเมืองของตัวเมืองห้วยทรายนะครับ ซึ่งถนนแห่งนี้ก็จะเป็นถนนที่มาจากท่าเรือขอนแก้วนะครับ ก็จะมุ่งหน้าไปยังถนนสายหลักนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะขออนุญาตพาท่านชมบ้านชมเมืองนะครับ นี้นะครับ มีสภาพการบ้านเมืองเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ